โซโล กุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง
วันนี้คุณบัญชาอยู่ที่หมู่บ้านไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับรอรายงานอยู่ที่นั่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธีระคุณวราพรและผู้ชมทุกท่านในเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับทั้งสองท่านน่าจะมาอยู่ในเส้นทาง Way of Love เส้นทางแห่งความรักซึ่งเป็นการเชื่อมกันระหว่างปากช่องเขาใหญ่และวังน้ำเขียวซึ่งเป็นจุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่ตรงนี้นี่เป็นประเด็นในการพัฒนาวิถีการท่องเที่ยวแบบท้องถิ่นเพื่อขึ้นไปเสริมกับรายได้สองล้านล้านบาทของประเทศไทยซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ในสามปีข้างหน้าแต่ก่อนจะไปจุดนั้นนะครับเรามาดูความเคลื่อนไหวของเรื่องความกังวลกับเศรษฐกิจของยุโรปกันก่อนวันนี้มีการประชุมครม.เศรษฐกิจติดตามสถานการณ์ของยุโรปแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าในการจัดสัมมนาโดยสมาคมผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจเรื่องทางรอดส่งออกไทยภายใต้วิกฤต อี ยู โดยได้มีการเชิญรองกรรมการผู้จัดการของ Exim Bank คุณสมพรจิตเป็นพงศ์มาพูดถึงวิกฤตดังกล่าวซึ่งเชื่อว่าจะยืดยาวครับและจะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐนั้นตัดสินใจใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับเศรษฐกิจของจีนและญี่ปุ่นที่ชะลอตัวมากกว่าที่คาดไว้ครับในขณะเดียวกันได้เปิดเผยนะครับว่าผลที่จะกระทบกับประเทศไทยมีห้ากลุ่มอุตสาหกรรมหลักซึ่งก็คืออัญมณีและเครื่องประดับอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางเครื่องนุ่งห่มผลไม้กระป๋องและแปรรูปนอกจากนี้ภาคส่งออกไทยยังถูกสหภาพยุโรปนั้นตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือว่า จี เอส พี ซ้ำอีกครับในขณะเดียวกันภาคเอกชนซึ่งก็คือคุณพงศักดิ์อาสกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยเรียกร้องให้รัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารของรัฐปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนเข้าประคับประคองผู้ส่งออกรายย่อยซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดสภาพคล่องในขณะนี้ครับ นั่นคือความน่าสนใจของวิกฤตเศรษฐกิจยูโรซึ่งยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่มาถึงที่นี่นี่คือโจทย์สำคัญว่าการตั้งเป้าสองล้านล้านบาทนั้นจะมีส่วนทำให้การท่องเที่ยวภาคชุมชนได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอย่างไรติดตามกันในท่องเที่ยวไทยสองล้านล้านบาทครับ
ลุงไกรชายผู้ใจดี รักเสียงดนตรีชอบปลูกผักพันไม้ แกปลูกผักเอาไว้กินเอาไว้ขาย
เสียงเพลงนี้คือเสียงเพลงของลุงไกรลุงไกรวันนี้อายุหกสิบสองปีอยู่
อยู่ได้สบายใจ